กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีสุขุสุคนผู้ที่เข้ามาชมคลิป
สีเปียว ปัง ปัง ปังมา ก็สีเปียว ปัง ปัง ปังมาก็สีเปียว สบายดีป่ะลุง
อ่ะสบายดีไหม
คือนี่
สบายดีไหม
สบายดีป่ะลุง
ความแตกต่างระหว่างแม่มากับอยู่กับสาวสุยพี่น้องเอ้ย เด็กหน่อยเนาะไอ้แม่มามันกับ คือว่าอะไรเนาะสายใหญ่ กับแพงแล้วเนาะคิดฮอดโอ้ยโอ้ย อีปองล่างอีนะแม่ ฮะ เล่นกับน้องนะแม่ หันหลัง ร้องเพลง อ่ะใช่ใช่ใช่จิฮอดเลย
วิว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 
มันมากับไพ่แม่บักเต้นะ
ว้าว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 
บ่แม่ ตายบอกกันไปเป็นแนวนี้อีก มา เต้มลงน้องก่อนว่ากันหน่อยอ่ะนี่
วิวสีบังลาก็ดีเดียว
เราก็ตะว่าเถอะโอ้ยนานพัก
อย่ามาใกล้เด้อแม่กะพักเล็กขี้เดียดขี้ไก่
อืมยายเงิงเอาขี้ไก่ใส่พัก
อืม อืมเบิ่งดูมากำพ่อมามานำ
มาห้ามอย่าเหยียบพักเถาเด้อลูกเด้อ
อืม สบายดีพี่น้องใส่ฝุ่นพัก มาหำมา
สีบังลาก็สีเปียว
หำมึงอย่าพาน้อง มึงอย่าพาน้องอันนั้นเด้อหำ
ข้าวนั่งบ่ตาย
อืมเฮานั่งบ่ตาย
อืม โอ้ยลมก็จักไปทางไหนเนาะ
เด้เด้เด้
ผัดถิ่มไปทางนั้นผัดอ้วนมาพี่ ถิ่มไปทางพี่ผัดอ้วนไปพูด
อีโปงโอ้ยมุนบ่ละพักนั่น
โอ้ยหักเลยเอาน้องพาน้อง เด้ออย่าลงนะพัก
ไป
เออรอป้าพอแล้ว
ตกน้องตกน้อง
ตกน้องตายนะหันไป
อย่าไปตกน้อง
แล้วก็สิ
อืมอืมอืม
เขาบอกแล้วก็สิ
อืมเกิดแต่โต๊กอะค่ะ
อีหยังกัน
เขาบอก
อ่ะเช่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 ตกน้อง
เอาแม่เกิบนะ
นั่งมา
ตกน้อง
แล้วก็สิ
โอ้ยโอ้ยยังโอ้ยโอ้ยตักตายอยู่เนาะลูก
แบบ เขาบอกเรื่องนี้
นั่นเบ้าไปเองทิ่มลง
อีแม่คือบ่เบิ่งมัน
อย่ามัน ไปพามันมึงอะ ให้ป้ากินเกิบมัน
ไม่ป้ามัน
พระไปถิ่มลงอย่างยังสนะ
เอาเอาไว้เพื่อน
บ่
โอ้
แน่เอาบ่ได้แล้วบัดนี้มันลงน้ำเลิกเลย
อืมชมเด้
เอิ้นใจไว้โอบี เอิ้นโอบีใจไว้มาเอาให้ เอิ้นใจนู่ เอิ้น พ่อพ่อให้น้องเอิ้น เอิ้นเองเอาไว้เอิ้นใจ
ใจ กบตกเร็ว
เอิ้นดังๆ
จะเอิ้นพักกระตู้ปุ่น
เอิ้นดังๆลูก จังหน่อยปลากินเกิบห้ำนะเอิ้นดังๆเอาไว้ให้ใจเอามาให้ไว้ เอิ้นไว้ลูก
บอก
อืม
ก็อย่าแล้วขึ้นมาอีขึ้นมาขึ้นมาอย่าเอาให้มันอี อืมอีก็เอาบ่ได้ปลากินเบิดแล้วเกิบบาดนี้ บ่ยังแท้ๆ เหลือกิ่งเดียวกิ่งหนึ่งปลากินเบิดเลย โอ้ยตายโลดบาทนี้ โอ้ย ปลากินแล้วกิ่งหนึ่งนะ แม่สมเด้
เก่าเก่าไปไหน
เอ้ยเขาท้องปลาผู้แหละ เอิ้นใจมาเอาอีกิ่งนี้ไว้จะได้มันสิเบิดเลยไว้ เอิ้น
มันจะกัดเบิดเลยนะนะ
อืม
มันจะกัดเบิดเลยนะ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  เอินใจเอินใจมันนะแม่ ไป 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 ไป
เอิ้นดังๆน่ะแม่มาเอาเกิบให้เต้แน่ว่าสิ
กบกบรักแล้ว
ไปห้องอยู่พักกระตูพุ่น
ข้างนอกว่าอย่าลงอย่าลงอ้าวเช็ดเช็ดเท้าอีตรงน้องเลยแม่
บักอีตกว่ามึงมันบ่ได้ตื่นนะฮะ
ขึ้นมาแม่ เอิ้นนะแม่เอิ้นใจไว้ปลาสิกินเกิบเบิดเลยฮะ
ตั้งแต่
กิ่งนะให้ปลากินโลด เอิ้นใจมาเอาให้มันไปสิไปไกลเลยถ้ามันออกกลางน้องบ่ได้นะเอิ้นเลย
ไปเอาไม้ก้อนเอาไม้ฮะ ก็ใส่มัน
ผู้ใดใจเนี่ยใจอยู่ของโง่นะของงัวนะเอิ้นไว้
ยับยับ มึงเนาะฮะ
มันมีให้บ่แม่
จักมันคือบ่มีคือบ่เห็น
เจ้ากำขี้ไก่ไว้อีเหม็นเด้อ เจ้ากำขี้ไก่บ่แม่
อืม
แมลงแกสิอื่นเขาอยู่แม่
หัว ร่างฉันหลอกฉันไล่เพจก็กินเฉยหะ
คันขี้ไก่ติดอยู่เล็บจะได้ซะแม่ เอาลงอีแหละ โอ้เกิดเพิ่นเองหั้นแหล้วขึ้นมาแล้วก็ถิ่มลง
เกิดภัยฮะ มึงอีลองอำความนะ
โพดโพดโพดอืม โอ้เสียงแม่ใหญ่ก็ให้น้องใกล้น้องหลาย
เพื่อฉันมาใกล้บ่
อืม
มาหาแก่ลงเบิ่ง
หลานเพิ่นจังฟังความแต่แหน่ โผมึงดูโผ
แม่
อืม
ตดใส่มันโลดแม่
ตดใส่มือมันก่อน แต่คุณโทษน้ำร้ายนั่น เฮ็ดบ่ร้ายบ่งาม
องทางโอ
เป็นผักหลังเลยนะ
อืมร้องเพลงแม่ร้องเพลง
น้ำไป
อ่ะร้องนะแม่ ร้องโปงลางนะแม่ติ้วสิติ้วสิไปคนถึงยิงนี่ไว้
ตังตังโกตีตูตาติ
ไอ้ลูกเก็บอะไรอยู่เก็บประตูเก็บกับป้าป้าเอ้ยจะได้ลูกล้างใหญ่ป้า
แม่ ย่าย่าย่า เป็นหลอกเป็นหน่วยนะน่ะ
อืมอืม
มันอย่างไข่หมดละ
โอ้ยเราบอกเขามาพอดีเอาพอแห้งได้
กิ่งหนึ่งเฮา
โอ้ขี้ปุ่นขี้ปุ่น
กิ่งหนึ่งเฮาขึ้นทิมน้องบ่ไปด้วย
น้องกันนี่ ขิงหมดแตกแตนออกแถวนี่โลดนี่
กิ่งหนึ่งหมูหมูขึ้นไหนแบบ
<laughs> สบายดีพี่น้องว่าหยอกลานเนาะ
กิ่ง
ขิงหมดแตกแตนแต่แท้แล้วก็โยนลงไปนี่ลูกเนาะ ปุ่นบ่ลูกเกิบนะพวกไปแม่ลงไปเอาไปลูกไป
ลงไปเอา
ไป
อืม เอาเริ่มแต่มาเอา
คุณ
โอ้ยดังกับสมมุมเทลูกหลานฮะ
หายันแขมาเอา
มีแต่แนวมุมเลย แต่เมื่อกินน่ะนะเด้อมีรางวัลให้เด้อ เห็นบ่ป้า
กินหยังกินหยังแนวกินได้บ่
เอาลาบปลาเด้
อืม
เราไปน้ำด้วยแม่
มีรางวัลให้ได้
ถ้าสิไปน้ำอีแม่ก็
แล้วรางวัลได้อัน ได้รางวัลหาร้อยก็สิให้เจ้าสามร้อยเขาก็เอาสองร้อย
กินอยู่ใช่เพื่อนเจ้านี่
ใส่ให้ละให้ป้าใส่ฮะ
เพื่อนเจ้านี่
อืม
น่าจะ
รางวัลเขาตอบพระเจ้าอะเด้ ถือ
อืม
ผู้ผัวนั่น มิตโตหนึ่งป้าเอ๋ยเขาต่อหกสิบแค่หกสิบเอ็ดอันนี้เรา เจ้าคิดได้
เฮ้ยไปแล้วเด้อ
ใจไหม
ไปแม่มันจะตกน้องนั่นน่ะหัว เอาเอาหักใหม่นะ
ไอ้พี่เอาขึ้นให้น้องเด้อลูกเด้อ
จักหน่อยจั่งสิเมือ อั่น ไปช่วยเขา
ลง เอาหลักลง
ตายได้ตกลงนี่ตายได้ลูกตายได้ลูกหลานขึ้นไปได้อีได้อีน้อยเอ้ยตายได้อีน้อยมึงตกลงหาลูก
อย่าบื้นลงไปนะหำ
อย่าถิ่มเด้อ
แม่จะให้ผู้ใหญ่เอาให้มัน
บืนตกตายได้อีก็ตายคือกัน
ไม่ไม่อยาก
อืมโอ้ย
ได้ลูก ยังอีกบ่เลยแหละครับผู้ใหญ่บ่เห็นนะลูกเอ้ย หลาบ่ยากหลาบ่
ได้
อืมย่านอย่าไปเอาปลาไก่ลูกหลา
แต่อย่าทิ่มลงเด้อ อย่าอย่าปลากินหมดเด้อ
เอาปลาไก่ลูก
อันโกโตเก
อืม
อาปา
นั่งอีหยังหดอีหยังอันนี้ยังบ่พากันน่ะซับถิ่มซัดจนก็เหยียบ
จ้า
ตีนหมุนแล้วแบบสิ
แม่นคว่ำ
ขยุขยาอยู่เบิ่งเบิ่งละเบิ่งเบิ่งใส่เบิ่งลูก
เอาโจ๊กนะมา ซับถุงน่ะ
โมแมน
ใส่เบิ่งนี่ลูก
เอาจอกคุด
นี่นี่เบิ่งนี่ลูกนี่
เบื้อง
แม่งามเนาะผักเราเนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นเบื้องมันบ่แม่นเบื้องลูกนี่ใส่เบื้องนี่ลูก อ่าตีนก็จนเน่าเลยปะจนไปเฮ็ดหยัง ยังถือจักจน
ผักปลอดสารพิษ
บ่ลูก
ฝุ่นก็แม่นขี้ไก่ขี้งัว
เออ
ฝุ่นขี้ไก่ขี้งัวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอก มีแต่ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นหอมป้อมเด้เนาะใหญ่แล้วบ่ ออกแล้วบ่จ๊ะ
มันออกไหมคะ
จากไปเบิ่งก่อน เบิ่งหอมป้อมบ่ใจก่อน
บักใจไปเห็ดกินนะฮะ
เพจกินอยู่เฮือนจ้ะพุ กำลังเป็นงอกของหอมป้อมบ่ใจ แม่กำลังเป็นงอกได้แม่ กำลังเป็นงอก นี่นะสิเป็นผักกาดหรือผักซีวะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นงอกอันนี้ก็ดี ผักซีตัวนี้กำลังเป็นงอกคือกัน เมื่อก่อนพี่น้อง เมื่อหันสวยขาวก่อนข้ามขาวเมียนคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อ เฮ็ดหยังยายกูด <coughs> เฮ็ดหยัง ปกผัก ปกโอ้ยได้ยินเสียงเฮาแล่นมาสนั่น ไหนไหนไหน สบายดีพี่น้อง มาช่างได้ช่างได้ช่างได้ มาเด้อมาเด้อ